กระชาก เปิดตัดเข้าใน โรนัลโด โอ้ย มาแล้วครับผม คริสเตียโนโรนัลโด สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่อง Armmaxvelx สาม นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ที่เขาแจกฟรีนะ หรือว่ามีการสุ่มจากเอ่ออีเวนต์เตะ เตะจุดโทษนะครับผม ผมก็เตะพลาดมาสามรอบแล้วนะ มันเป็นไรไม่รู้วันนี้ก็เพิ่งเตะพลาดไปเลยนะผม ผมก็ยิงทางขวาไปสามรอบเลยนะ เพราะว่าเออส่วนใหญ่มันยิงขวาเห็นเขาบอกว่ามันเข้าโอกาสแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ของผมเนี่ยโอ้โห แม่งปัดเอาปัดเอามึงบ้าหรือเปล่า ก็ผมสุ่มมาก็ได้คริสเตียโนโรนัลโดนะ แต่จริงๆอยากได้มาราโดน่ามากกว่า ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าโรนัลโดมันจะเก่งกว่าร่างอื่นยังไงนะ ก็ผมเอามาแทนที่ลุมมินิเก้ลูกรักของทีมผมนะครับ หรือว่าตัวแบกของทีมนะ ก็ไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงร่างนี้จะยิงแรงหรือจะเก่งขนาดไหนครับผม ไปดูกันเลย let's go ก็ตัดเข้ามาสู่ในเกมกันแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ที่ผมลงไปก็อาจจะวันคริสต์มาสเอ้ยเกินวันคริสต์มาสมาอยู่แล้วนะครับผมก็อาจจะปีใหม่แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะครับ ถ้าปีใหม่แล้วคนที่มาดูก็เอ้ยกูพูดอะไรมันงงจังวะ ถ้าเออไอดีคลิปนี้ที่ผมลงไปคนดูเห็นวันปีใหม่ก็สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยครับ เขาเปลี่ยนเอ้ยเห็นผมเห็นแวบๆนะเขาเปลี่ยน อาร์ บี เป็นฮาคิมี่นะ ก็ใครที่ยังไม่ติดตามเพจ Armmaxvel นะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะก็ยังไม่ได้เปิด test clan นะครับผมเพราะว่าคนแม่งติดตามน้อยเกินติดตามอยู่สามคนก็สามารถไปช่วยกันกดติดตามได้เออคุณก็จะเป็นแบบแรงกำลังใจเล็กๆให้ผมได้เลยนะครับผมคือเริ่มจากน้อยไปมากนะครับผมใครก็ต้องเริ่มจากจุดเล็กๆไปก่อนอยู่เสมอนะครับคุณก็สามารถไปสนับสนุนจุดเล็กๆให้กลายเป็นจุดใหญ่ได้จิตแม่กูพูดแบบโคตรคำคม ช่องผมนี่ไม่เคยจะมีสาระนะแต่โอ้โหพูดซะ เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆให้กับผม สามารถไปกดติดตามเพจได้หรือว่ากดติดตามผมก็ได้นะครับ ตอนนี้จะสี่ร้อย sub แล้วอีกสามคน คุณสามารถช่วยผลักดันให้ผมไปถึง หนึ่งพัน sub ได้คุณนั่นแหละ เฮ้ยกูพูดแบบ ดูแบบหลอนๆนะ ดูเออๆอะแต่ไม่เป็นไรครับเริ่มเกมแล้ว ก็สามารถไปกดติดตามให้ถึงพัน sub ได้นะครับผม แต่ตัดเข้าเกมมาก่อน ก็มาดูกันนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดของเราจะเก่งขนาดไหน จะสามารถเอามาแทนที่ของลุมมินิเก้ได้ไหม จริงๆพูดไปงานนะ จริงๆมันก็รู้ผลอยู่แล้วว่ามันแบบเก่งเกินลุมอ่ะ โอ้ยชิบหายละครับ โอ้โห ยิงโอกาสแรกมาก็เกือบโดนแล้วครับ แต่ดีเกียนี่ผมรู้สึกว่า ลูกปาฏิหาริย์เขาเยอะอยู่ ดีเกียมันมาบ้างไม่มาบ้างอ่ะนัดไหนแบบถ้าเราโดนยิงนำก่อนอ่ะ มันจะรั่วเลยนะ แต่ถ้าเรายิงเขาเรายิงนำได้อ่ะ เขาจะแบบเซฟเอาเซฟเอาเลย เซฟลูกปาฏิหาริย์เยอะมากอะดีเกียเฮ้ย โล่ง ปุ๊บ เอ้ย แทง โรนัลโด โอ้โห ช้าว่ะ อืม แย่งครับ เทน ไป เมสซี่ เทน เปิดเข้าใน ปุ้ม นี่มา โอ้โห จอจอ ไม่เป็นไรครับ นี่มา ไม่มี heading นะ เข้าใจได้นะ นี่มา มันไม่มี heading แต่ถ้าเป็นโรนัลโดมงระยะนี้ไม่เข้า อันนี้ไม่เข้าใจ โรเบร์ตสัน สวยครับ นี่มา ส่งให้โด โดกระชาก เอ้ย เอ้ย ผ่าน ดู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 ยิงโป้งติด ไอ้เหี้ย เกือบผ่านแล้วเมื่อกี้ เดมเบเล่ เอาอ่ะ เขาวัดความเร็วอ่ะ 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 ยังไง ยังไง เอ้ย ฮาคิมิ คาคิมิเหรอ เอ้า ใจเย็นครับ ส่งให้เบเดโด โรนโด เอ้ย กลับ โอ้โห โดนสกัดได้โดยตัวแจกฟรีบัตโตนี่นะครับ อืม เร็วเนมาซี่เหรอ ไม่ได้กินหรอก โอ้ ช้า ช้าพี่โด แต่ก็ดีอยู่ ตอนกระชากเขาน่าจะดีกว่าตัวอื่นนะ รู้สึกได้เลย ไปครับ ไปครับ โอ้โห ติด โรนโด แทง แทง สวย เฮ้ย โดนสกัดได้ไงอะ สวยครับนี่มา อ๋ออ๋อฮะ คืออะไร เกมมันเป็นอะไรอะ งงมาก แต่ไม่เป็นไร เอาใหม่ได้ เฮ้ย หมุนครับ ยิง เฮ้ย อีกแล้วอะ เกมมันเป็นอะไรอะ ยิงไม่ ยิงไม่ติดเลยอะผมอะ เทนไปครับ เฮ้ย เมสซี่ ส่งให้เทน เทนส่งให้โด โป้ง โอ้ย ฮะ เป็นไร ฮัลโหล อ๋อ เมสซี่เขาก็ชากกลับ หนีมา เฮ้ย ดักไม่ได้ เทนดักไม่ได้ อย่างนี้หลุดนะ เฮ้ย สวยครับ บัตโตนี่ได้อยู่ ขวา เอ้ย กลับเข้า วิลเดอร์ เฟอร์นันเดส แทง สวยครับ หลุดไหม หลุดไหม เมสซี่ เฮ้ย ฮ่า เป็นเอ๋ออะไรกันหมดอ่ะ เฮ้า ไปแล้วสมองสมองทีมกู ทั้งกูด้วย ทั้งทีม เฮ้ย สวยครับ อืม ซาบี้ อลอนโซ แม่งยังแบก ไปครับ ยิงไกล โป้ง ติดอีกแล้ว นี่ทีมเขาเหนียว โอ้โห แม่ง ไม่เป็นไรครับ ได้เปิดมุมจังหวะนี้ คริสเตียโน โรนัลโด ไม่พอใจ อย่างเดียวนะ ขอยิงสักลูกว่ะ เปิดไป โป้ง โรนัลโด มง เบามาก เมื่อกี้มงเบานะ เอ้ย โอ้โห แม่งไม่มีใครฟาวได้ยังไงวะ ผมคิดว่าเมื่อกี้ผมน่าจะฟาวนะ เฮ้ยกลับกลับลำกลับลำ โอ้โห ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ได้ เอา สวยดักได้หนึ่งนาทีไม่ทันละ จบ ศูนย์ศูนย์ครึ่งแรก โอกาสยิงมีอยู่ครับเอาเอาครึ่งหลังได้ไม่เป็นไร เขาเขาปรับทีมหรือเปล่าวะ ก็สามารถไปเล่นตามทีมผมได้นะ สายนี้มาตัวฟรีเลยนะครับเนี่ยที่ผมเล่นน่ะ ฟรีหมดฟรีเกือบหมดนะเอาง่ายๆเบโดก็เคยแจกฟรีตัวนี้ก็ฟรีนะฟรีหมดทีมเลย ยกเว้นเมสซี่นะเมสซี่ผมว่ามันไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่า เฮ้ยกูเป็นอะไรเนี่ยพูดแบบติดขัดตลอด แต่ว่าแบบมันไม่มีตัวเลือกอื่นนะแบบถ้าผมมีเป้เป้เล่นปีกขวาได้ผมเอาเป้มาเล่นละ เป้มันเล่นได้แค่ปีกซ้ายไง อ่ะมาว่ะเขาเขาเอากาเซมิโร่ลงตั้งแต่ครึ่งแรกหรือเปล่าไม่ได้สังเกต แต่ที่แน่แมนยูฮอยลุนยิงแล้วโคตรโหด และยิงอย่างสวยด้วย เป็นกำลังใจให้แฟนผีนะครับ แต่ผมเด็กไบรตันไง ไบรตันโฮฟออลเบียน โนหนึ่งละ เฮ้ยดิเมเล่อืมกูว่าละตัดเฮ้ยฉีกมีมีจังหวะโอ้โหโอ้โหเกือบ เดีย ที่มาข้างหน้าครับอืมเอ้าผิดตัว ไม่เป็นไรโดโอ้โหเกือบ อืมโดนครับ สวยไป ผิดตัว ได้อยู่ จ่ายแม่งแบบดื้อๆ เมื่อกี้จ่ายโง่ไปนะครับ เฮ้ยสวยเขาไปตัดดีมากโรเบร์ตสันไปนี่มา อืมสวยครับ ตักแม่งเอ้ยน่าจะได้อยู่โอ้โหกูว่าแล้วเขาน่าจะได้ ไปครับวานไดโรนโด สวยครับโรเบร์ตสัน นี่มาโรนโด เฮ้ย โป้งโอ้โหเบามาก โรนโดเสียหลักด้วยนะ ฟานไดครับเตะผิด เมโดสวยโรนโด ไปครับจังหวะนี้ โอ้โหไม่ได้ยิงเลยว่ะมันเขาดักได้ทุกลูกเลย ผมฝืนไปหน่อยนะ อืมกูนี่พับสนามบุกเขาอย่างเดียวเลยเนี่ย กระชาก เปิดตัดเข้าใน โรนโด โอ้ยมาแล้วครับผมคริสเตียโนโรนัลโดสู้มาดิ เบิกประตูแรกมาแล้วครับโรนัลโดเจอนีมาจ่ายยัด กระชากหลุดออกมาส่งยิงเปี้ยงเดียวครับผมหลับเลย ลูกแรกโรนัลโดมาแล้ว มาครับผมเกมนี้เกมนี้โรนัลโดต้องเกิด เป้อะโดนดักอุ้ย ไปครับทีมข้างหน้าไปโอ้โหเปิดไม่ติดด้วย อือหือไป ไปครับนู่นปูป้าง เฮ้ยสวย โอ้โห ติดบล็อกตลอดโรนัลโดกู ให้มันมีโอกาสได้เป่าไกลหน่อยดิเฮ้ย ขอโอกาสหน่อย ใส่บัตโตนี่โอ้โหหลุดดีอย่างนี้เขาแทงมาก็หลุดอ่ะ โหอย่าอย่าได้แทงตัวขวา สวยครับฟันได้ ไป ไปก่อนนี้มา อุ้ยแทงหลุดสวยครับ ปัง ประตูที่สองโรนัลโดสู้วะดี ประตูที่สองโรนัลโดครับเบิกมา ลุ้นแฮตทริกโรนัลโดลุ้นแฮตทริกนี่มากูบอกเลยแม่งตัวแบกจริงเก่งมากตัวเนี้ย อืมเจนครับ สวยหลุดอย่างนี้หลุดอืมนี่มา ไปครับไปต่อโรนัลโด อืม โอ้โหเยอะเกินสามตัวเฮ้ยโอ้โหโรนัลโดดักไม่ได้ เฮ้ยอืมเขาใจตัด ขอร้องโรนัลโดกูลุ้นแฮตทริกสวยไป ไป โอ้โหนิดเดียว เอ้ยขอหน่อย สวยครับฟันได้ ไป เฮ้ย โป้งแฮตทริกโรนัลโดโอ้ยิงโคตรสวย แฮตทริก มาดิจังหวะนี้แฮตทริกของโรนัลโด โอ้โหจบเลยครับแฮตทริกโรนัลโดอย่างนี้เอ้ยมีลุ้นอีกประตูหรือเปล่าโอ้ฟาว จบแล้ว อย่างนี้จบแล้วไม่ให้เฮียโป้ง จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการลง rank Division สามโรนัลโดแฮตทริกครับ โอ้ยเคมาดิแม่งโคตรเอาเรื่อง การหาช่องการหารายการจบสกอร์นี่สุดยอดแต่ตีอย่างเดียวนะพี่แกอืดไปหน่อยกับช้า แบบว่าเวลาจะหันซ้ายหันขวาช้าไปหน่อยดู player rating นะครับ โอ้ฝั่งเขากองหลังกองหลังแบกจัด หกจุดห้า บัสโตนี่นะตัวฟรีสามารถไปเล่นกันได้นะครับผมผมคิดว่าน่าจะได้กันทุกคนแล้วเขามีเป้ดำด้วย อันนี้น่าจะเป้ร่างใหม่ นี่มาฝั่งเขาขี้กากเลย แต่ฝั่งเราคริสเตียโนโรนัลโด แปดจุดห้า โอ้โหแฮตทริกครับผมนัดนี้ อีแม่งคิดสวยจริงคลิปนี้พอใจแล้วนะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ฉลองวันคริสต์มาสเอ้ยฉลองปีใหม่สนุกสนุกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไปเอ้ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Armmaxvelx สาม ด้วยเผื่อมีกิจกรรมอะไรต่างๆหรือว่าเออคัดคนเข้าแข่ง Free Fire นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย